สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ จัดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมุทรปราการ เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ นายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเปิดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมุทรปราการ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายน ณ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยภายในงานนะคะมีการออกบูธจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าอุปโภคของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผลิตภัณฑ์ชุมชน มีสินค้า โอท็อป จาก หก อำเภอของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยจังหวัดสมุทรปราการและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ มีแนวคิดที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ชุมชนพัฒนาสินค้า ท่องเที่ยวบริการและการค้า โดยการส่งเสริมตลาดสำหรับผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของธุรกิจชุมชน เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวหรือภาคบริการอื่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในชุมชนการจัดหาปัจจัยการผลิตและสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน รวมทั้งสร้างการเข้าถึงช่องทางการตลาด พร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานคุณภาพและมูลค่าเพิ่มของสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน ผ่านการจัดกิจกรรม พัฒนาบรรจุภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์สู่ตลาดออนไลน์ ให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนในจังหวัดสมุทรปราการ